นี้ อันนี้ก็รับรองหนังสือออกมาก็ดราม่าอีก นี่ เนี่ยอันเนี้ยหนังสือออกมาดราม่าอีก
โอ้
นี่ไง กรมหลวงชุมพรนี่ไง
หลังกูสุกอะ
หลังปู่สุข
โหที่เอาอะไรมาเล่นไปกันใหญ่แล้ว
บอกเก๊ทั้งวงการ
ใช่
อย่างนี้เก๊ป่ะล่ะ
พี่หาที่มาได้ยัง
ต้องมีดิไม่มีการพูดนะ
อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ผมถามว่า บอกเก๊เพราะเซียนพระพูดซึ่งก็ไม่มีหลักฐานสร้าง เห็นป่ะเหรียญสมัยก่อนเนี่ยผมจะพูดเลยเหรียญที่มีที่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ อ่ะไม้จิ้มฟันหายเจ้าโอบริการไม้จิ้มฟัน
พี่แบงค์เนี่ยเออ
เดี๋ยวเข้ามากันใหม่ เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย คุณสังเกตนะเหรียญโบราณเนี่ยถ้ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวใต้หูแบบเนี้ย แท้หมด นี่ เห็นป่ะ
ถ้าตามบ้านน่ะเยอะด้วยนะเจอ
แน่นอนคือทุบะพี่อิฐพูดว่าอะไร มันเป็นเหรียญเก๊ที่มีประสบการณ์โน้ตเคยมีคนโดนยิง แล้วไม่ตาย
ผมไปเหมาพระ
เคยมีคนรถชนแล้วไม่ตาย จริงๆมันเป็นเหรียญแท้ ผมบอกเลยแล้วเหรียญเนี้ยคนที่บอกว่าได้รับส่วนมากเป็นทหารเรือ
ป่าเรือเขาไม่ขายอ่ะเขาเก็บเขาไม่ขาย พอวงการไม่มีก็ตีเก๊อย่างเดียว
ผมบอกเลยเหรียญเนี้ย เหตุผลที่ว่าเก๊เซียนพระพูดซึ่งเซียนพระไม่ได้เป็นทหารเรือ เซียนพระไม่รู้เรื่องราวเลยว่าใครเป็นคนสร้าง
เขารู้รู้กันเฉพาะวงการตรงนี้
อ่า แต่ ข้อมูลที่บอกว่าเหรียญนี้แท้คือหนึ่งมีทหารเรือที่ได้รับ สองนะครับกรรมวิธีเนื้อเหรียญนั้นมันเป็นพระปีสองพันห้าร้อยศูนย์กว่าชัดเจน นี่ แล้วแล้วเนี่ยปีศูนย์สี่ใช่ป่ะ หน้าเนี้ย วัดปราสาทอะเอามาเป็นต้นแบบด้วย แล้วลบพศออก เนี่ยหน้าเนี้ยวัดปราสาทเอาเป็นต้นแบบด้วยแล้วลบพศออก ผมจึงบอกไงว่าพระแท้เขาจะเอาเหรียญเก๊มาเป็นต้นแบบเหรอ ฉะนั้นนะครับ ไอ้ใครไม่เล่นช่างเขา อ่าแต่เราเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้มีเขียนเรื่องราวของเหรียญนี้อยู่
เนาะ
เดี๋ยววันที่ผมมีเช็คพระผมให้ส่งมาทางไลน์เช็คได้ครับนี่เห็นไหม มี อยู่ในหนังสือเล่มนี้เห็นปะทหารเรือเห็นไหม
อืม นรก
นั่นแหละครับ แล้วเรื่องราวของพระปูสุกเนี่ย เหรียญนี้อีก ข้างหลังพระล่วง
อ๋อ
วิเศษอีก
เออว่าจะถามอยู่
แต่เนี้ยนี้เจอยากกว่าหลังปุสุกนะ หลังปุสุกยังเคยเจอบ่อย
นี่ไงเดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้เจออยู่
บางคนบอกเนี่ยเป็นศิษย์กรมหลวงชุมพร
พระร่วง
อืม
ที่แท้หรือเป็นใครเป็นลูกเลย
ใคร อืม
อ๋อ
เนี่ยเป็นโอรสของกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ โอรสของกรมหลวงชุมพรที่เป็นพระเกจิมีสองรูป คือพระล่วงกับหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร
อืมเขาสำเนียง
อ่าเราถึงรู้จัก
อืมกะเหรี่ยง
ปู่อ้นวัดบางจากพระท่านเหมือนสมเด็จโตครับ นี่เห็นไหม เอาง่ายๆนะเวลาผมพูดอะไรผมไม่ได้มีแค่คำพูดผมจะมีรูปให้ดูด้วย
แกะเหมือนเลย อืม ไม้ประคำเหมือนกันเลย
เนี่ยครับ เนี่ย
วิเศษ
เนี่ยนี่เหมือนไหมเหมือนเหรียญเหมือนรูปต้นแบบไหม
อืมมันก็ต้องใช้ตู้แกะอยู่แล้ว
นี่ หลวงพ่ออุทัยไหน
ใช่เลย
เดี๋ยวบางคนบอกเป็นราชบุรีอะหลวงพ่ออุทัย
อุทัยทโย
เนี่ยอย่างเงี้ย สร้างเนื้อทองคำได้ธรรมดาป่ะล่ะ เหรียญปีเก้ากว่าด้วย เก้าแปดนุ่น
อืม
สร้างทองคำไม่ได้ปีเก้าแปด
โอ้โห
ไอ้ตะกะนี่อีก พระใส่แว่นไม่แพงใครแม่งเป็นคนพูดอยากจะรู้เนี่ย
ครับไว้ค่านิยมเลย
พระใส่แว่นไม่แพง เหมือนเหมือนเหรียญหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกอ่ะบอกหลวงไม่ไม่ใช่รูปหลวงพ่อรูปคนพายเรือหลวงพ่อเตะบาทไม่เสกให้ใครเป็นคนพูดนะ ใครเป็นคนออกตะกะพระใส่แว่นไม่แพง
อืม
หลวงพ่อสีดินดำเลิกเล่นนะ
เขาก็เป็นเพลงเลย
อ่ะเนี่ยในเรื่องราวของเหรียญเนี่ยกรมหลวงชุมพรทุกบล็อกเนี่ย นี่เหรียญปู่สุขดูดิมีกี่แบบ อันนี้เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของจ่าเจ๋งทั้งหมดนะ
กระไรของต้น
เพราะเอียเสกนะเหรียญเนี่ย มีกี่แบบ พระไม่ได้มีบล็อกเดียวนะ แล้วสุดท้ายเซียนพระบอกอะไร เล่นบล็อกนี้ เออ ก็เนี่ยก็ลองก็อยากจะรู้ว่าทำไมพระใส่แว่นไม่แพงพระใส่แว่นไม่เก่งเหรอ
ของวัดเนี่ยจริงๆ
เนี่ยเรื่องราวของพระหลวงปู่ศุขนี่มีเยอะนะ
เรากันทั้งวัน
เนี่ยพระหลวงปู่ศุขเนี่ย มีหลายแบบนะหลายยันด้วย ถ้าใครบอกยันไม่ใช่เอาอย่างนี้ก็บันเทิงดิ หน้าปู่ศุขบอกยันนี้ไม่ใช่ยันปู่ศุขก็บันเทิงดิ
อย่างที่ลูกศิษย์ทำเหรียญสร้างป่ะ
เนี่ยเนี่ยยันนี้เนี่ยเหรียญเนี้ยมหานิยม ใช่ก็ผมบอกไงแล้วคนบางคนฟังก็เชื่อด้วยนะ
อืม มีหลายแบบครับ
คือในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดอ่ะคุณจะได้รู้เรื่องราวเหล่านี้หมด
อืมออกที่ไหนสร้างที่ไหน
อ่า นั่นแหละครับ
น่าสนใจ
พระใส่แว่นพระชื่อเกินหนึ่งพยางค์ เออไม่แพงใครเป็นคนตั้งตรรกะไอคนตั้งไม่แปลกไอคนเชื่อเนี่ยเอาเอาอะไรไปเชื่อ
เราต้องพยายามจะเพราะเงินเพราะน้อยพยายามเดียวถึงจะเพลงใช่ไหม
อ่า อ่าอย่างถ้าหลวงพ่อสำอางสำรวยอย่างเงี้ยไม่แพง
อ่า
เออต้องชื่อพยางค์เดียวใครเป็นคนตั้ง นะครับ อ่ะนั่นแหละครับจึงเป็นที่มา ให้ผมมีแต่พระเครื่องแบบนี้ อยู่ในบ้าน อ่ะ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาให้ผมมามีแต่พระแบบนี้ อย่างเนี้ยสมเด็จเผ่า
นี่ชัดเจน
อันนี้ก็ของสมเด็จเผ่าชัดเจนอีกเหมือนกันเอาว่าในสมัยที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆ อ่าในสมัยที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆสมเด็จเผ่าเนี่ยคือสมเด็จที่ผมประกาศเลยว่า ชาตินี้ผมต้องซื้อสมเด็จเผ่าให้ได้ เพราะฟังวิธีการสร้างมวลสารต่างๆที่ใส่สุดยอด บอกเลยสมัยก่อนสมเด็จเผ่าเอาว่าคนเล่นพระมีใครไม่รู้จักสมเด็จเผ่าไหม รู้จักทุกคน
เพราะเป็นชื่อที่ที่แปลกหูอะรู้จักเลยเปล่า
มวลสารการโอ้โหท่านนี่เป็นตำรวจเล่นของนะ ยุคที่ปราบเสือผาดทับสายทองก็ท่านเผ่าศรียานนท์นะ ยุคตำรวจเล่นของ ผมบอกเลย เหรียญเงาะเหรียญละหนึ่งพันครับ
ติดต่อ inbox ได้ครับ
นี่ใครอยากได้พ่อเนื่องนะแอดเฟสน้องหลังแม่กองไปเลย นี่สายตรงพระแม่กลองครับ เหรียญหลักทั่วไทย อ่าแต่ถ้าเป็นพ่อเนื่องนี่นะครับเช่าที่น้องหลังแม่กองสบายใจได้ อย่างเงี้ย เอา ถ้าจะหาพระที่แขวนแล้วเมตตา
เสาใหญ่
ต้องวัดหนองบัว ผง ที่เสริมอำนาจเสริมบารมีเสริมเมตตามหานิยมเสริมความเป็นใหญ่เป็นโตเรียกเงินเรียกทองวัดหนองบัว เนี่ย